สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะวันนี้นะคะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะดอกบานชื่นมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ สีขาวสองเส้นสีส้มสองเส้นนะคะเป็นริบบิ้นตาละครังสีฟ้านะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสามสิบสามเซนติเมตรค่ะ เรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปให้ได้เก้าเซนติเมตรค่ะ เก้าเซนติเมตรเสร็จแล้วพับลงไปค่ะ วางลงไปนะคะ จับตรงรอยพับมาค่ะเส้นที่หนึ่งค่ะปลายริบบิ้น นะคะที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาก็สลับสีกันนะคะเป็นสี สีส้มค่ะ คล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเป็นสีขาวค่ะ คล้องเส้นที่สอง เส้นที่สองนะคะ ต่อมาเส้นสุดท้ายจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆนะคะ กางออกค่ะรวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นนะคะจาก ด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทาง ขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทาง ซ้ายนะคะสอดผ่านมาทางขวาสอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ หลังจากนั้นให้พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะสอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นนี้นะคะจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ เส้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ ให้พับกลับลงมาค่ะ หลังจากนั้นให้บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นจะชี้ออกมาทางซ้ายเราดึงออกมานะคะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นให้บิดไปทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีส้มที่เราทำค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นที่เราทำเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้ายเราดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้นะคะ เอาเส้นสีขาวหลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ ให้บิดไปทางขวาแล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้าย เอาเส้นสีขาวหลบมาค่ะ เราจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ หลังจากนั้นนำปลายริบบิ้นนะคะ พับลงมาด้านล่างนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงนี้นะคะ กลีบดอกสีส้มค่ะ หรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนะคะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมาให้สุดเลยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่อยู่จากทางซ้ายนะคะ ก็คือเส้นสีขาวนะคะ เอาเส้นสีส้มหลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวหรือใต้ล่างเส้นสีส้มค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สามนะคะ เส้นนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมา หลังจากนั้นให้ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงกลีบดอกสีส้มค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับขึ้นไปด้านบนค่ะ พับกลับลงมานะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ แม่เหมียวนะคะ จะทำเส้นริบบิ้นนะคะ ที่อยู่จากทางซ้ายมือเราค่ะ คือเส้นสีส้มนะคะ จับพาดขึ้นไปด้านบนค่ะ นี่ค่ะ ต้องเอาลอดใต้กลีบดอกสีส้มไปนะคะเนี่ยค่ะ เอาเส้นริบบิ้นให้อยู่ด้านล่างกลีบดอกสีส้มค่ะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นชี้ขึ้นมาด้านบนค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีส้มค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงกลางนะคะ ของกลีบดอกสีส้ม แหย่ลงไปเลยจ้ะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่นะคะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสีขาวเส้นที่เราทำนะคะ ให้จับเส้นริบบิ้นชี้มาทางซ้าย พับขึ้นมาด้านบนค่ะ นำปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบน พับกลับลงมาค่ะ แล้วก็สอดลงไปนะคะ ตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ สอดลงไปตรงกลางของกลีบดอกสีขาวนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนี้นะคะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สามค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ สีส้มให้ชี้ปลายริบบิ้นไปทางซ้ายนะคะ นำปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับกลับลงมา ม้วนปลายริบบิ้น เอา เอาใหม่นะคะ ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมา แล้วก็สอดลงไปนะคะ ตรงกลางของกลีบดอกสีส้มค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้ายพับขึ้นมาค่ะ พับปลายริบบิ้นขึ้นไปพับกลับลงมา นำปลายริบบิ้นมาสอดลงไปที่ฐานค่ะตรงกลางกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงออกมาค่ะ มันไม่ยอมออกมาแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะออกมาแล้ว นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เราก็จัดตกแต่งกลีบดอกให้สวยงามค่ะ ค่ะ พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายนะคะ จากข้างล่างขึ้นด้านบนค่ะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ